Hello student. Welcome to English with Teacher Dim. สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับวิชาครูดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหนังสือเล่มเดิมค่ะ ในเล่ม Workbook เพราะถ้าเรียนของครูเจฟจะเป็นเล่ม Student Book แต่ถ้าเป็นของครูดีมนะคะ ก็จะเรียนเล่มนี้ตลอดเล่มสีเหลืองๆส้มๆ Workbook นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันใน unit ที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายของ unit ที่ 2 แล้ว เป็นการสรุปนะคะของ unit แรกกับ unit ที่ 2 รวมกันว่าตั้งแต่ที่เรียนมาทั้งหมดน่ะเราได้ประมวลคำศัพท์ลงมาในหน้าที่ 16-17 นี้ นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันหน้าที่ 16-17 เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันว่ามีเนื้อหาอะไร ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ที่นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหานักเรียนต้องรู้เกี่ยวกับมาตรฐานและตัวชี้วัด Content Standard and Grade Level Indicator ในวันนี้กันก่อนค่ะ ตัวชี้วัดตัวแรกนะคะ ก็คือให้ค้นคว้ารวบรวม และก็สรุปข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2 ก็คือใช้ภาษาสื่อสารในการสืบค้นค้นคว้ารวบรวมนะคะ และก็สรุปข้อมูลความรู้ต่างๆ จากสื่อแล้วก็แหล่งเรียนรู้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นในข้อหนึ่งใหญ่ในหน้าที่ 16 ค่ะ Fill in the blanks with the words in the box นักเรียนรู้กันตลอดนะคะว่าทุกๆ ครั้ง ครูดีมน่ะมักจะให้นักเรียนนะคะ ทำการเขียนคำแปลทุกๆ ครั้ง แล้วเวลาที่นักเรียนแปลมา นักเรียนก็แปลแม้กระทั่งประโยคของโจทย์ เพราะอะไร เพื่อนักเรียนจะได้รู้ว่าโจทย์ข้อนี้เขาสั่งให้นักเรียนทำอะไร การเขียนแปลซ้ำๆหลาย ๆ ครั้ง มันจะทำให้นักเรียนจำคำศัพท์ได้ค่ะ เอาละค่ะ เวลานักเรียนส่งแบบฝึกหัดมา แล้วนักเรียนเขียนคำแปลไม่ครบตามคลิปที่คุณครูสอน ก็เท่ากับว่าครูไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะ เพราะว่าการเขียนคำแปลจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องให้เด็กนักเรียนไปหาคำแปลเอง นะคะทำแบบฝึกหัดเอง แต่ว่าเราเรียนกันทางออนไลน์ ครูเลยถือว่าเราเรียนรู้ไปร่วมกัน ครูก็เลยเขียนคำแปลมาให้นักเรียนพร้อมแทบทุกคำ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนไม่ต้องหา ขอเถอะค่ะ ก็ขอแค่นักเรียนเขียน ครูจึงเอาตัวนี้เป็นจุดหนึ่งในการให้คะแนน นักเรียนต้องเขียนคำแปลตามครูดีม ครูถึงจะให้คะแนน ถือว่านักเรียนทำงานนั้นๆ ครบ เราไปดูที่คำแรกกันเลยค่ะ The first word weird weird เหมือนเดิมนะคะ weird ตัวนี้แปลว่าแปลกค่ะ The second word คำที่สองค่ะ difficult difficult แปลว่ายากค่ะ difficult ยาก คำต่อมาค่ะ actress actress นะคะ actress แปลว่าดาราหญิงค่ะ คำต่อมา dancer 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 แปลว่านักเต้นค่ะ คำด้านล่างบรรทัดที่ 2 แล้วนะคะ The second line arrive arrive แปลว่ามาถึงค่ะ advanced advanced แปลว่าก้าวหน้า การพัฒนาหรือความก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นค่ะ Perform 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 แปลว่าการแสดงงานแสดงนะคะ หรือการกระทำแสดงออกมานะคะ The last word คำสุดท้ายค่ะ beautiful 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 แปลว่าสวยค่ะ เราไปจับเข้าคู่กับข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า ว่าข้อที่ 1 น่ะ เนื้อความนะคะ มันน่าจะมีความหมายโดยใน แล้วนำคำศัพท์ใดมาใส่จึงจะเหมาะสมที่สุด Number one Thomas like to do โทมัสเนี่ยเขาชอบที่จะทำแบบ dot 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 things like jumping around like a rabbit เขาบอกว่าโทมัสเนี่ยชอบที่จะทำอะไรไม่รู้จุดจุดจุด dot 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 นะคะ เป็นสิ่งที่แบบคล้ายๆกับการกระโดดไปรอบๆ เหมือนกับพวกกระต่ายอะทั้งๆที่โทมัสเป็นคนนะ แต่เขาชอบทำอะไรยังไงล่ะคะ เพื่อนพอนักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็น่าจะนำคำนี้มาใส่ได้เลยค่ะคำแรกเลย weird แปลว่าแปลกค่ะ Thomas likes to do weird things like jumping around like a rabbit นะคะ คือโทมัสเนี่ยเขาชอบทำท่าแปลกๆ เหมือนกระโดดไปมารอบๆ คล้ายกระต่าย The second ข้อที่ 2 ค่ะ Sandra has Sandra มีอะไรนะคะ dot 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 Sandra มีอะไรแล้วมันก็เว้นไว้แล้วมันก็บอกว่า voice มีเสียงที่แบบว่าเป็นอย่างไร She wants to sing in an opera one day เขาบอกว่า หล่อนมีเสียงที่เป็นอย่างไร เพราะหล่อนเนี่ยต้องการจะร้องเพลงโอเปร่าสักวันหนึ่งนะคะ หล่อนมีเสียงแบบ beautiful ค่ะ Number three ข้อที่ 3 Mr. Bailey Mr. Bailey นะคะ is no beginner Mr. Bailey เนี่ยเขาไม่ใช่มือใหม่ในการทำอะไรสักอย่างนี่แหละ He is dot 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 chess player who won last year's chess competition เขาบอกว่าเป็นผู้ที่ชนะการแข่งขันการเล่นหมากรุกเมื่อปีที่แล้วนะคะ แสดงว่าเขาเป็นอะไรคะ เขาไม่ใช่ผู้เริ่มต้น แต่เขาเป็นคนที่มีความก้าวหน้าและได้รับการพัฒนาแล้วจากการเล่น เป็นผู้เล่นนักเล่นหมากรุกนะคะ หรือหมากฮอสนะคะ คือ advanced นั่นเองเติมตามครูดีมไปได้เลยค่ะ ขอให้เขียนทั้งคำแปลแล้วก็คำตอบนะคะ ถึงจะถูกต้องครบสมบูรณ์ค่ะ Number four ข้อที่ 4 Joan likes to dot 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 short plays for her family members บอกว่าโจฮุนเนี่ยเขาชอบอ่ะ dot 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 ละครสั้น เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวของเธอได้ดูนะคะ ให้ใส่คำว่า perform ลงไปนะคะ Johan likes to perform short plays for her family members นะคะ อย่างนี้เป็นต้น five ข้อ 5 ค่ะ My sister's dream is to be a ballet บอกว่าความฝันของน้องสาวฉันคืออยากจะเป็นนักบัลเล่ นักบัลเล่ก็คือนักเต้นค่ะ ใส่คำว่า dancer ลงไป number six ข้อที่ 6 แล้วค่ะ Learning is to play an instrument is at the first but gets easier with time บอกว่าการเรียนรู้เครื่องเล่นดนตรีนะคะ มันเป็นอะไรในตอนแรก ๆ แต่มันจะง่ายขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป แสดงว่าตอนแรก ๆ การที่เราจะเรียนรู้เล่นเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเป็นอะไรที่ difficult คำนี้เลยค่ะ ที่มันยากนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยนะคะ มันก็จะ easier ง่ายขึ้น with time ด้วยเวลาที่ยาวนานขึ้น โอเค number 7 ข้อที่ 7 ค่ะ My dad is going to นะคะพ่อฉันกำลังจะไป from his business trip tonight. I'm so excited บอกว่าพ่อฉันเนี่ยกำลังจะอะไรนะคะ จากการเดินทางธุรกิจของเขาในคืนนี้นะคะ ฉันเนี่ยแบบ excited ตื่นเต้นมากนะคะอ่ะคำนี้ให้ใส่ arrive arrive ที่แปลว่ามาถึงลงไปค่ะ My dad is going to arrive from his business trip tonight. I'm so excited พ่อฉันเนี่ยกำลังจะมาถึงจากการเดินทางในการทำธุรกิจแย่ๆของเขาเนี่ยในคืนนี้แหละ อ่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลยพ่อจะกลับมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ number 8 นะคะ อ่ะ Keira Knightley is my favorite. Keira Knightley นะคะ เป็นอะไรที่ชื่นชอบของฉัน I have seen all her movie ฉันได้ดูหนังที่หล่อนเล่นมาทุกเรื่องแล้ว ถ้าหล่อนเล่นหนังแบบนี้แสดงว่าหล่อนต้องเป็นคำนี้เลยค่ะ actress ดาราหญิงนั่นเองค่ะ หวังว่าข้อหนึ่งใหญ่คงจะง่ายสำหรับนักเรียนเนาะ เพราะว่าครูให้ทั้งคำแปลแล้วก็คำตอบนะคะ ขอให้นักเรียนทำมาให้เรียบร้อยแล้วเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เราไปดูข้อ 2 ใหญ่ในหน้าที่ 16 ด้านล่างกันต่อเลยค่ะ Read and circle the correct words, then circle true or false นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านเนื้อหานี้นะคะ แล้วก็ทำการวงกลมคำว่ามันจะถูกหรือว่ามันจะผิดนะคะ ในแบบฝึกหัดด้านล่าง ซึ่งนักเรียนเห็นนักเรียนจะโอ้โหครูดีมครูดีมจะให้หนูแปลทั้งหมดนี่เลยเหรอ มันเยอะนะเนี่ย ครูก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละค่ะ ครูก็คงไม่ได้เขียนแปลลงไปใน paragraph ของเรื่องของรีเบคก้านี้นะคะ หรือแฮร์ริสเป็นจดหมายที่หล่อนเขียนถึงรีเบคก้าเนี่ย ครูคงไม่ได้แปลทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแปลไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วครูก็จะให้นักเรียนวงกลมคำที่เลือกตามครูดีมได้เลยค่ะ Dear Rebecca นะคะ Rebecca แด่ Rebecca นะคะ I still don't know what my dream should be นะคะ บอกว่าฉันยังคงไม่รู้ความฝันของฉันว่าฉันควรจะเป็นอะไร You know I can never decide on important things เธอรู้ไหมนะ ฉันเนี่ยไม่เคยจะตัดสินใจอะไรได้เลยเกี่ยวกับสิ่งที่มันสำคัญสำคัญนะคะ เราก็เลือกคำว่า never ลงไปนักเรียนวงกลมได้เลย I need your advice ฉันขอคำแนะนำจากเธอหน่อยนะ Rebecca นะคะ Harris เขียนถึง Rebecca ซึ่ง Harris ขอคำแนะนำจาก Rebecca นะคะ advice แปลว่าคำแนะนำ อยู่บรรทัดที่ 3 สะกดด้วยตัว A D V I C E advice คำแนะนำค่ะ My classmate คำต่อมา my classmate ให้เลือก C L A S S M A T E my classmate แกะ My classmate wants to be a rapper นะคะ ก็บอกว่าเพื่อนร่วมห้องของฉันเนี่ยนะคะ เขาต้องการจะเป็นนักแรปร้องเพลงแบบแรปแรปอะค่ะ His นะคะ his หรือ he ใช้เลือก he he practice rapping at our school all the time นะคะ เขาบอกว่าเขาก็ทำการแบบว่าฝึกหัดแรปของเขาน่ะที่โรงเรียนนะตลอดเวลาเลย I have another friend who wants to be นะคะ บอกว่า I have another friend who wants to be actress บอกว่า โอ้ เพื่อนคนอื่นของฉันเนี่ยนะคะ ก็ต้องการเป็นดาราหญิงนะคะ She is a big นะคะ She is a big fan of Emily Blunt เขาบอกว่าเป็นแบบว่าหล่อนเป็นแบบแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ของเอมิลีเลยนะคะ Emily Blunt the movie star นะคะ เป็นดาราหนังเลยล่ะค่ะ อ่ะ But I don't know what I want to do. I talk to my mom about this. แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรดี ฉันก็พูดกับแม่ฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ Once a week she is very sweet. She is very sweet to talk to me and tells me not to worry นะคะ แล้วก็คุยกับแม่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกสัปดาห์ละครั้ง แล้วแม่ก็จะพูดกับฉันนะด้วยวาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน แล้วก็บอกกับฉันว่าอย่ากังวลไปเลยลูก เราจะเป็นอะไรในอนาคตเราก็ไม่ต้องเครียด But she gets แต่ว่าแม่ angry แม่โกรธเหมือนกันนะคะ แม่โกรธ sometimes when I worry a lot แม่โกรธเหมือนกันนะ แม่สามารถโกรธได้ถ้าบางครั้งเนี่ยฉันวิตกกังวลแล้วไปเล่าให้แม่ฟังเยอะๆ แม่ก็จะเริ่มเครียดเริ่มโกรธเหมือนกันนะคะ Why do you worry so much? ทำไม เธอต้องเครียดเยอะด้วยล่ะลูก แม่พูดนะคะ You worry about the same things five times a day. หนูเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณ 5 ครั้งต่อวันแล้วนะ I don't know what to do. ฉันไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีอ่ะ What do you think? What do you think? เธอคิดยังไง ความคิดของเธอเป็นยังไงบ้าง What should my dream be? ความฝันของฉันควรจะเป็นอะไรนะ นี่คือคำถามของ Harris ที่มีต่อ Rebecca ขอคำแนะนำ นักเรียนก็วงคำศัพท์ที่เหมาะสมในการนำมาใช้ในประโยคให้ครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไปตอบคำถามในด้านล่างเลยค่ะ การตอบคำถามนะคะ ด้านล่าง number one Harris is writing to Rebecca to ask her for advice บอกว่า Harris เนี่ย เขาเขียนจดหมายถึง Rebecca เพื่อขอคำแนะนำใช่ไหม เป็น Harris หรือเป็น Rebecca นะคะ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ ใช่ เพราะบางคนงง แต่เมื่อกี้ครูพูดแล้วไง บอกว่า Harris เนี่ยเขาเขียนจดหมายถึง Rebecca ชื่อด้านบนสุดบอกว่า Dear Harris อ่ะ Dear Rebecca ก็แสดงว่าด้านล่างลงท้ายด้วย best Harris ก็คือ Harris เขียนถึง Rebecca ขอคำแนะนำจาก Rebecca ข้อนี้ true ถูกต้องค่ะ Number two ข้อที่ 2 Harris want to be an actor บอกว่า Harris เขาต้องการเป็นดาราใช่ไหม เท่าที่ทราบ Harris ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการเป็นอะไร False ค่ะ ผิด Number three ข้อที่ 3 Harris classmates want to be a dancer Harris นะคะ เพื่อนร่วมชั้นของ Harris เขาต้องการเป็นนักเต้นกัน เท่าที่ดูมาไม่ใช่ เพื่อนของเขาทั้งหมดหลาย ๆ คนส่วนใหญ่อยากจะเป็น actress ดาราหญิงกัน Number 4 Emily Blunt is Harry's favorite actress. Emily Blunt เป็นดาราที่ชื่นชอบของ Harris ไม่ใช่ค่ะ เป็นดาราที่เพื่อน ๆ ในห้องของเขาชอบ Number 5 ข้อที่ 5 Harris and his mom talk every week. Harris และก็แม่ของเขาคุยกันทุกๆ สัปดาห์ ถูกต้องค่ะ คุยกันจนแม่เขาแบบว่าบางครั้งที่เขากังวลมากๆ แม่เขาเริ่มเบื่อและ เริ่มโกรธและ Number 6 ข้อที่ 6 Harris mom get angry when he worries a lot. แม่ของเขาเนี่ยโกรธเมื่อเขากังวลมากๆ True ถูกต้องค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนทั้งคำแปลแล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้องลงไปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เราไปดูเพจ 17 หน้าที่ 17 กันต่อเลยค่ะ หน้าที่ 17 นะคะ ให้นักเรียน circle the correct words นะคะ ให้วงกลมคำที่ถูกต้อง อ่านนักเรียนก็ดูเลย ข้อแรกควง what การถามชื่อต้องขึ้นต้นด้วย what. What's your name? แปลว่าคุณชื่ออะไร Number two ข้อที่ 2 ครูวงกลมคำว่า her มันอ่านว่า That computer belongs to Jennifer. It is her computer. บอกว่าคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นของเจนนิเฟอร์ มันเป็นของหล่อน Number three ข้อที่ 3 Malak goes hiking every Tuesday and Wednesday. He goes hiking twice a week. บอกว่า Malak ไปปีนไปเดินป่าในทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพุธ เขาไปสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ Twice a week แปลว่า 2-3 ครั้ง Number 4 ข้อที่ 4 I love pizza. My love of pizza will never go away. บอกว่า โอ้ยฉันรักพิซซ่านะ ความรักของพิซซ่าจะไม่มีวันหายไป อันนี้คือข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็วงกลมตามแล้วก็เขียนแปลตามครูดีมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 4 ใหญ่กันค่ะ ดูข้อที่ 4 กันต่อเลยค่ะ Read and circle the underlined verbs that are stative verbs เขาบอกว่าให้อ่านนะคะ แล้วก็วงกลมใต้คำกริยาที่บอกสภาวะหรือความรู้สึกไม่ใช่คำกริยาที่แสดงการกระทำนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ I usually watch my cousin Jasper on the weekend.
ปกติแล้วอ่ะฉันจะดูแลญาติของฉันที่ชื่อ Jasper คนนี้ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ แปลไปพร้อมๆกับครูดีม ครูดีมไม่ได้เขียนแปลลงไปเพื่อให้หนูลอกตามนะคะ เพราะอันนี้มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ละเอียดถี่ยิบ ฉะนั้นก็ไปแปลไปพร้อมๆกับครูดีมเลย He is a good kid. เขาเป็นเด็กที่ดีมาก I think think ตัวนี้คำสุดท้ายของบรรทัดแรก คือคำกริยา stative verb หรือคำกริยาแสดงความรู้สึกค่ะ ให้นักเรียนวงกลมไปได้เลย แล้วก็เขียนคำแปลให้ครู มันแปลว่าคิดนั่นเอง I think he is very smart. ฉันคิดว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ บรรทัดที่ 2 แล้วนะคะ But sometimes he can be difficult. แต่ว่าบางครั้งเขาก็ดูแลยากเหมือนกันนะคะ Jasper needs a lot of attention. Needs ตัวนี้ needs นะคะ ให้วงกลมเลยมันแปลว่าจำเป็นหรือต้องการนะคะจำเป็นหรือต้องการ a lot of attention บางครั้งนะ แต่บางครั้งแจสเปอร์เขาก็ต้องการความสนใจมาก ๆ เลย attention คำแรกของบรรทัดที่ 3 A T E N T I O N attention แปลว่าความสนใจ When you don't play with him เมื่อคุณไม่เล่นกับเขานะคะ เมื่อคุณไม่เล่นกับเขา he starts to kick and scream บอกว่าเขาก็เริ่มที่ทำการเตะนู่นเตะนี่นะคะ แล้วก็กรีดวีดวายนะคะ ร้องเสียงดัง He always wants me to be close by นะเขาบอกว่าเขาอะต้องการให้ฉันไปอยู่ใกล้ๆกับเขาในเสมอๆเลยคำว่า wants ตัวนี้ W A N T S want ตัวนี้แปลว่าต้องการค่ะ ให้นักเรียนวงกลมแล้วก็เขียนคำแปลตามครูดีมไปด้วยเลย He doesn't like to be alone. เขาไม่ต้องการอยู่คนเดียว Once I decide to ignore him ครั้งหนึ่งเนี่ย ฉันเคยตัดสินใจทำการเพิกเฉยไม่สนใจเขานะ He kicked and screamed until he fell asleep. เขาทำการเตะแล้วก็แบบว่ากรีดวีดวายจนกระทั่งเขาผล็อยหลับไป I felt bad for doing that. บอกว่าฉันรู้สึกคำว่า like ตัวนี้ like เป็นกริยาความแสดงความรู้สึก I doesn't like to be alone. He doesn't like to be alone. เขาไม่ต้องการจะอยู่คนเดียวนะคะคำว่า like ตัวนี้ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบอยู่คนเดียวนะคะอ่ะ I felt felt ตัวนี้แปลว่า ความรู้สึกค่ะ I felt bad for doing that. ฉันรู้สึกแย่กับการกระทำที่เพิกเฉยใส่เขานะคะ When he woke up แล้วฉันก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาทำด้วย When he woke up เมื่อเขาตื่นนอนขึ้นนะคะ เมื่อเขาตื่นนอนขึ้น I told him I was worried. เมื่อเขาตื่นนอนขึ้น ฉันก็เลยบอกเขาว่า ขอโทษนะ ที่ทำท่าเพิกเฉยอ่ะ And I told him that he shouldn't kick and scream to get attention. แต่ว่าฉันก็บอกกับเขาไปว่า แต่ว่าหนูน่ะ ก็ไม่ควรที่จะเตะนู่นเตะนี่เพื่อเรียกร้องความสนใจรู้เปล่าครับ อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะสำหรับหน้านี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ไม่ต้องมาเขียนแปลแยะมากมาย ก็วงกลมแล้วก็แปลเฉพาะคำที่ครูบอกให้เขียนแปล ก็คือคำ stative verbs คำกริยาแสดงความรู้สึกนั่นเอง ต่อไปไปดูที่ข้อ 5 ใหญ่กันค่ะ ข้อ 5 ใหญ่ในที่นี้นะคะบอกให้ circle นะคะ ให้ circle the errors and rewrite the sentence ให้วงกลมคำที่มันผิดแล้วก็เขียนประโยคใหม่ให้ถูกต้อง Number one, I really dislike bananas. My sister hates they too. ฉันเนี่ยไม่ชอบกล้วย พี่สาวฉันก็เกลียดด้วยไม่ชอบด้วยเหมือนกันคำที่ผิดคือคำว่า they ค่ะ พี่สาวฉันก็ไม่ชอบด้วยเหมือนกันไม่ชอบ they ในที่นี้ไม่ชอบพวกมัน they ต้องเป็น them ค่ะ เขียนประโยคว่า I really dislike bananas. My sister hates them too. Number two ข้อที่ 2 แล้วค่ะ Theo loves his cat very much. His cat loves them too. ไม่ใช่ค่ะ Theo เขารักแมวของเขามากๆ แล้วแมวของเขาก็รักเขามากด้วยคำว่า them ไม่ใช่ต้องเป็น him ค่ะ Theo loves his cat very much. His cat loves him too. Very good. ต้องตอบอย่างนี้สิคะ Number three ข้อที่ 3 We ordered a salad นะคะ พวกเราสั่งสลัด but the waiter brought we a steak. Brought we a steak. พวกเราสั่งสลัด แต่ว่าพนักงานเขาเอาสเต็กมาเสิร์ฟพวกเราคำว่า we พวกนี้เสิร์ฟพวกเราในที่นี้พวกเราเป็นกรรม จะใช้ we ไม่ได้ we ตัวนี้เป็นหน้าที่ของประธาน เอามาเสิร์ฟพวกเราก็คือ us ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ We ordered a salad, but the waiter brought us a steak อย่างนี้นะคะ Number four ข้อที่ 4 I gave she call to tell her about the homework นะคะ บอกว่าหล่อนเนี่ยฉันเนี่ยให้หล่อนเนี่ยโทรหาเกี่ยวกับการบ้านนะคะ โทรหาเกี่ยวกับการบ้านคำว่า she ผิดต้องเป็น her ค่ะ I gave her a call to tell her about the homework. เราเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของคำสรรพนามแสดงความเป็นกรรมคำสรรพนามแสดงทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ เราเรียนกันมาหมดแล้ว ถ้าเป็น I you we they he she it 7 ตัวนี้จะเป็นคำสรรพนามที่เป็นประธานของประโยคนะคะ แต่คำสรรพนามที่เป็นพวก him her นะคะ him her us อันนี้คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นกรรม และส่วน his อย่างเงี้ยนะคะ ก็แสดงความเป็นเจ้าของ มันมีหลากหลายที่นักเรียนเรียนมาแล้วนักเรียนต้องจำได้ อันนี้เป็นบทสรุปแล้วนักเรียนน่าจะทำได้ ก็วงกลมไปตามครูแล้วก็เขียนคำตอบที่มันถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ ไปดูข้อ 6 ใหญ่ในหน้านี้กันบ้างค่ะ ให้ listen and circle true or false ให้ฟังแล้วก็วงกลมว่ามันถูกหรือว่ามันผิดนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
Review 1-2. Track R1-1.
Hi, Yutong. Nice to have you here at Blackwater University.
It's nice to be here, Mrs. White.
Where in China are you from?
I'm from Beijing.
Is that where you grew up?
No, I was born in Chengdu. My family moved to Beijing when I was 10 years old.
Ah, I see. How do you like it here so far?
It's excellent. Everyone is so nice to me.
That sounds wonderful. I hope you have the best time here as an exchange student.
เอาละค่ะ เมื่อกี้นักเรียนได้ฟังเรื่องของ ยูทองไปแล้วใช่ไหมคะยูทอง ยูทองนะคะ ถ้าเป็นชื่อคนจีนคงจะเป็นยูตงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คนฝรั่งเขามาพูดเป็นยูทองอย่างนี้นะคะ อ่ะ number one ยูทอง is from Beijing อ่านว่าเบยจิงแต่คือปักกิ่งนะคะ อยู่ทองเขามาจากปักกิ่งใช่ไหมนะคะเมื่อกี้ที่ฟังก็คือเขามาจากปักกิ่งค่ะ ให้วงกลมคำที่ true ถูกไปได้เลย หน้านี้นักเรียนเขียนทั้งคำแปลของโจทย์ แล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้องด้วยนะคะ number two ข้อที่ 2 Mrs. White was born in เชิงตูมิสคุณไว้เนี่ยนางไว้เนี่ยนะคะ เขาเกิดอยู่ที่เชิงตูใช่ไหมเมื่อกี้ที่ฟังคือไม่ใช่นะคะ false ค่ะผิด number three ข้อที่3 Yu Tong lives in Beijing until he was 10 years old ยูทงเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในปักกิ่งจนเขาอายุได้ประมาณ 10 ขวบใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ false ผิด The last one ข้อสุดท้ายข้อที่4 Yu Tong is an exchange student at Blackwater University บอกว่ายูทงเนี่ยเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของมหาวิทยาลัย Blackwater หรือเปล่านะคะ อ่ะข้อนี้ก็วงกลมได้เลย ถูกต้องค่ะสำหรับข้อ 6 ใหญ่นะคะ นักเรียนก็เขียนทั้งคำแปล แล้วก็เขียนวงกลมข้อที่ถูกต้องตามครูไปด้วยเลยนะ ต่อมาเรามาดูข้อสุดท้ายของหน้านี้กัน เป็นประวัติของอยู่ทงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเขาก็เอามาเขียนให้ดูเป็นโปรไฟล์ Read the profile and fill in the blanks เขาบอกว่าให้อ่านประวัติของอยู่ทง แล้วก็เติมข้อความลงไปข้างล่างให้สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งจินอยู่ทงโปรไฟล์ประวัติของเขานี่นักเรียนเขียนตามครูเลยคำแปล names เขาชื่อจินอยู่ทง age 19 อายุ 19 ปี Major สาขา Chinese Literature นะคะ บอกว่าสาขาวรรณคดีจีนนะคะ Born in Issaquah, Washington, moved to Busan, South Korea at age 14 เขาบอกว่าเขาเกิดในอิสควากรุงวอชิงตันนะคะ แล้วก็ย้ายไปปูซานที่เกาหลีใต้ตอนอายุ 14 ปี Currently on exchange at Peking University in China บอกว่ากำลังแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งในประเทศจีน ทีนี้เรามาเติมข้อมูลของหูอู่ทงให้มันสมบูรณ์กันดีกว่าค่ะ Hi, I'm Jin Yo I'm Jin Yong สวัสดีนะคะ ไม่ใช่อู่ทงนะ จินยง สวัสดี ผมชื่อจินยง I'm from ผมมาจากปูซาน South Korea เขามาจากประเทศปูซานนะคะ ปูซานเกาหลีใต้นะคะ But I grew up in แต่ว่าเขาโตในอิสควาวอชิงตันนะคะ I am ฉันเป็น exchange student นะคะ เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน here เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ at อยู่ที่เป่ยจิงปักกิ่ง University นั่นเอง I study ผมกำลังเรียนอะไร นักเรียนก็เอาชื่อวิชาสาขาของเขามาใส่ได้เลย Chinese literature is just as exciting experience มันเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นดีมากๆนะคะ ที่ตื่นเต้นดีมากๆอ่ะนักเรียนก็เขียนคำตอบแล้วก็คำแปลลงไปในหน้านี้นะคะคำแปลตรงไหนส่วนใดที่มีการผิดพลาดบ้างนะคะ คุณครูดีมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ทั้งหลายทั้งมวลก็มีความตั้งใจทำมาให้เด็กนักเรียนเต็มที่ อันไหนผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนไปติดตามศึกษาข้อมูลข่าวสารได้ที่คลิปของครูดีมนะคะ ที่ช่อง YouTube ทอนธีราพรในสิริชัยชน ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรืออย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ goodbye take care of yourself ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ